วิธีการปรุงดินและขยายพันธุ์หอมเลยทุกคนทำได้เลยนะคะแล้วน้องแหม่มมาถึงแล้วน้องแหม่มก็จะรดน้ำต้นหอมก่อนเลยและต้นหอมต้นนี้ก็อายุสองเดือนแล้วค่ะทุกคนจะบอกว่ากอใหญ่มากๆหอมกอนี้ก็แตกมาสามต้นเลยนะวิธีการปรุงดินน้องแหม่มก็จะแบ่งตะกร้าเป็นสี่ส่วนเลยนะส่วนที่หนึ่งน้องแหม่มก็จะใส่ฟางรองก้นและส่วนที่สองน้องแหม่มก็จะใส่เป็นมูลวัวนะส่วนใครมีมูลสัตว์ขี้ไก่ขี้หมูก็นำมาใส่ได้เลยนะอีกสองส่วนด้านบนน้องแหม่มก็จะเติมดินให้เต็มตะกร้าเลยนะตะกร้าทั้งหมดที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้น้องแหม่มก็ยกมาเองหมดเลยนะผู้หญิงตัวเล็กๆเหมือนน้องแหม่มก็ทำได้ชั้นสุดท้ายก็จะปกคลุมด้วยฟางค่ะเพื่อกักเก็บความชื้นให้หน้าสงสัยกันไหมคะว่าทำไมต้องปลูกหอมในตะกร้าเพราะว่าโดยรอบตะกร้าก็จะมีรูระบายน้ำได้ดีนั่นเองมีช่องว่างที่โปร่งไม่เสี่ยงต่อรากเน่าโคนเน่าหลังจากที่น้องแหม่มปรุงดินเสร็จแล้วน้องแหม่มก็มาขยายพันธุ์หอมเลยนะวิธีขยายพันธุ์หอมก็ตัดแค่ใบแล้วก็แค่รากให้สั้นค่ะนี่ก็เป็นการขยายพันธุ์หอมที่เสร็จเรียบร้อยแล้วต้นหอมเราก็จะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะหลังจากที่เขาโตวิธีการปรุงดินแบบนี้พี่ๆสามารถนำไปปลูกอย่างอื่นได้เลยนะหอมตอนนี้ของน้องแหม่มก็แตกกอใหญ่มากเลยนะคะบางต้นแตกกอเยอะและตะกร้าที่น้องแหม่มใช้ก็เป็นตะกร้าเบอร์หกขนาดสิบ
อันดับ ค่ะ พัน ค่ะทุกคน นะ และค่ะ ส่วน และ นะ ค่ะ และค่ะ ดิน ค่ะ และค่ะ ด้วย นะคะ เพียงเท่านี้ ค่ะ และแล้ว ต้นนะคะ มาก